พาดูฝูงกวางที่โม่เหอค่ะ นี่ค่ะคุณหนีและตอนจะเซนได้มีชื่อให้เราเข้าไปค่ะ ตอนนี้กำลังอยู่ท่ามกลางฝูงกวางน้อยๆอย่างนี้ อืมน้องขนนุ่มมาก happy มากๆเลย คือเดี๋ยวจะไปซื้อหญ้ามาให้ดูว่าจากบรรยากาศน้องแบบเงียบๆ นิ่งๆ สงบแบบนี้จะเปลี่ยนไปยังไง รอดูค่ะ นี่คือสภาพของน้องตอนยังไม่มีขนมนะคะ นุ่มจังเลยอ่ะลูกหืมตอนนี้อยู่ที่หมู่บ้านเป่ยจีชุน คือหมู่บ้านอาร์กติกในโม่เหอนะคะ แล้วก็ซื้อหญ้ามอสเลี้ยงกวางมา สิบห้าหยวน เดี๋ยวให้ดูว่าเป็นยังไงเอาล่ะ มาดูกันนะอ่าเดี๋ยวให้ดู เราเปิดเข้าไปได้นะ แต่ตัวใหญ่เมื่อกี้เขาแอบขวิดจ้า เขาขวิดแล้วเขา แล้วเขาแย่งไปเลยอ่ะ ก็เลยเดี๋ยวนะ มา ออกมา ชู ชูไหลเย้าชูมา
พี่พี่จอยพี่จอยเดี๋ยวหนูถ่ายรูปให้เขาแป๊บนึงอย่าเพิ่งเข้าไป
อ่ะ ได้
ถ่าย过了ถ่าย过了
ได้เลยได้เลย เขา เขามารอกันแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในนั้น แต่เขาลุ่มล้อมมาก เอาล่ะ ไรป่ะ เซียวลูก เอายัง แบ่งกันไปถือ ถือคนละช่อเพราะว่า นี่จุนไปห่าวเรามา
我还没准备好，但是他们好了。
ถ้าเมินโตห่าวเลย อ่า และคิดว่าสิ่งนี้จะล่อน้องได้มากแค่ไหนดูจากเอาล่ะอ่ะให้ให้เพื่อนก่อนและหลายละนุ่นตึงตึงนี่นี่ชูหน้าเบียนนี่ชูหน้าเบียนเปียนเปียใจเจอน่ะน่ะ
หลายเลย อืม
มาลุมแบบว่าแป๊บหนึ่งเติงอีหัวล่างวอจินล่างวอจินปา
อืมโอ้ยโอ้ย
อื
<laughs> ปุยาวละปุยาวละ
ม อ่ะ ฮะ
มันชนน่ะ
ใช่มันขวิดพี่โดนขวิดอยู่เมื่อกี้
<laughs> ทำไงอะ
ก็ทำอะไรไม่ได้อะขวิดไปแบ่งไปแบ่งไปอุ้ยน้องน้องกินกันจริงจังอะ
น่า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 เป็นโย
อ่ะไม่ยอมแล้วไม่ไม่ยอมแล้วโอ้ไม่ยอมเลยใจเย็นไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมเลยใจเย็นนะลูก
น่าเป็นโย
<laughs> น้องลุมแบบว่าบอก
จอยช่วยทีเหอะอุ้ย
โอ้ย
น่ากลัว
อืมคือเจียคือเจียปังหัวมัน
ไม่โย
นี่ปังหัวมันนี่ให้เกาเปียเปียเปียล่างเทามันโทน้องแบบน้องกวางเยอะมากน้องมาควีดเมื่อกี้
ไม่โย 我没有，我没有。
แต่คนนุ่มมากไม่โยไม่โยเลยถ้าโยถ้าโย <laughs> ไหลมาไหลมา <laughs> ใช่หาวะเลยไหลมาปีนอ๋อปีน
我没有。
ปีนปีนแล้วปีนแล้วช่วยด้วย <laughs> ก็จะเจอไหลเลยค่อยไหลค่อยไหลค่อยไหล <laughs> ไอ้อ่ะไม่เอาเลยเหมือนเล่นเกมอ่ะทุกคนคือน้องกวางแบบเยอะมากน้องมาขวีดจ้าไหลป่ะไหลป่ะ <laughs> นี่นี่ไกไกไทยไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวขอให้ให้ขนมน้องก่อน
没事没事。
ใส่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 พอเคยเคยทัดที่เด็ดนะใส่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 อืมอืมอืม来这来这啊啊，没有了，我没有了。น้องมาแบบว่า น้องมากัน <laughs> เอาล่ะอ่ะตึง <laughs> 哎呀，你跑你跑你跑， <laughs> 没有没有มานี่เอาเป็นเถอะว้าวน้องเชื่องอ่ะไหลบ้าไหลบ้าไหลแต่แต่อ่ะไหลบ้าอ่ะไม่ไม่ไม่อย่าอย่าขวิดอย่าขวิด
มันชนเลยอะ
ใช่น้องขวิดน้องขวิดแรงด้วยเมื่อกี้
แล้วไอตัวที่ชนน่ะมันไอตัวที่แบบอันเนี้ย
ไอใหญ่ๆอ่ะชน
ชายใหญ่ๆอ่ะเนาะกลัว
<laughs> นุ่มแต่น้องคือน้องขวิดแย่งของกินถ้าเรามีของกินอ่ะน้องจะไม่ชนใช่ไหมเจ้าตัวน้อย
我觉得你ฟังใจ
นี่
ไม่ฟัง
นี่นี่นี่
如果你就是这样ค่ะ
อ่ะ 对对，高高的，然后就一点点给他。
很高，没有问题。
อืมขนแน่นมากเลยหนู สัมผัสกวางอย่างใกล้ชิด
可以拍我吗？
หนึ่ง我拍给你。
哎，
โอ้ย
来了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 。
เป็นการให้อาหารน้องที่สนุกมาก เพราะว่าเล่นกับเพื่อนคือรีบแบบโยนส่งไอ้ตะกร้าให้อาหารกันเพราะน้องแบบน้องลุมเนี่ย ใครถือคือลุม ใครถือคือลุม และทุกคน <sighs> สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่ติดตามจือเสียงใต้หนีชู่ขยะเข้าไปอ่ะโอ๊ยโอ๊ยน้องดันตูด <laughs> ไอ้อะ <laughs> 很好玩，但是来的时候他就他来了，他们来了，我没有 โอ๊ยใจเย็นนะหนู หนูอย่าขวิดพี่ หาวเลย ขอบคุณสำหรับที่ติดตามเออหมายสองหนึ่ง และสำหรับตอนนี้ขอบคุณที่ติดตามจุดเสียงได้หนีชู่ให้อยากเข้าไปค่ะ ขอไปเล่นกับน้องกวางต่อแล้วทุกคน <laughs> เพื่อนวิกฤตแล้วเดินถือหนี <sighs> เจเจนค่ะ